สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง Chada Chalida วันนี้นะคะ เราจะพาไปตะลุยกรุงเทพนะคะ ช่วง christmas นะคะ เราจะไปกี่ร้านนั้นและไปที่ไหนบ้าง ตามไปดูกันเลย
เราเปิดคลิปด้วยการเติมพลังก่อนนะคะ วันนี้เรามากินเนื้อย่างคนเดียวที่ตอนนี้ดังมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือยากินิกุไลนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ เราสั่งเป็นเซตเนื้อมานะคะ ซึ่งมันอร่อยมาก ขนาดยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะคะ ยังอร่อยเลยค่ะ ซึ่งน้ำจิ้มมีให้เลือกหลายรสชาติมากนะคะ ถ้าใครสนใจกำลังอยากจะมากินร้านนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูคลิปของกุ๊กได้นะคะ กุ๊กจะทำคลิปแยกให้ต่างหากนะคะ และนี่นะคะ ที่ร้านนะคะบอกว่ามาทานได้นะคะ ผมนะคะ เสื้อผ้าไม่มีกลิ่นเนื้อติดตัวออกไปแน่ค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะทานเป็นมื้อแรกของเรานะคะ แค่เสียงย่างเนื้อก็หูยพร้อมมากฟินมากเลยค่ะ เนื้อย่างนะคะจะเสิร์ฟมาคู่เป็นเซตก็มีนะคะ เราสามารถสั่งเป็นเซตได้จะพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นซุปแล้วก็กิมจิหรือว่าสลัดนะคะ หลังจากที่เราอิ่มแล้วนะคะ เราก็แวะถ่ายรูปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนิดนึงค่ะ
และนี่นะคะคือที่แรกของเรานะคะ จบไปแล้วกับการกินเนื้อนะคะ แล้วก็หัวไม่เหม็นนะคะ แต่ตอนนี้ ในแมสได้อบอวลไปด้วยเนื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะคะ เราจะไปไหนนั้น จะถึง christmas ไหม ตามไปดูกันเลย
และต่อมานะคะคือ Unbirthday Cafe ค่ะ ใครมานะคะจะต้องถ่ายรูปมุมนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะใน Instagram นะคะ มุมนี้แบบว่าฮิตมาก ถ้าใครมาร้านนี้นะคะ แนะนำให้นั่ง บี ที เอส พร้อมพงษ์มาก็ได้ค่ะ แล้วก็เดินเข้าซอยมาหน่อยนะคะ หรือเอารถมาก็ได้ค่ะ มีที่จอดรถนะคะ แต่ว่าร้านนะคะเป็นร้านเล็กๆ อยู่ข้างในโรงแรมนะคะ ซึ่งตอนนี้คนเยอะมาก ให้เพื่อนๆเผื่อเวลามาต่อคิวถ่ายรูปด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานร้อยปีจุฬาค่ะ เป็นการคั่นจังหวะนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่คาเฟ่ได้นานค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็ฟ้ายังไม่มืดนะคะ เราก็เลยหาที่ใกล้ๆเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็เลยมาโผล่ที่นี่ค่ะ ซึ่งวิวดีมาก สวยมาก ถ่ายรูปดีมากค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากมานะคะ เดี๋ยวกูจะทำคลิปแยกให้ต่างหากนะคะ ว่าเดินทางยังไง แล้วก็มีมุมไหนที่ห้ามพลาดบ้างนะคะ อันเนี้ยถ่ายรูปสวยจริงๆค่ะ แนะนำให้มา เอ่อ มาสักประมาณ สี่โมง ห้าโมงแสงกำลังสวยเลยค่ะ หลังจากที่เราได้รูปประมาณล้านแปดรูปแล้วนะคะ เราก็นั่ง
เราจะไปถ่ายธีมสิงโตไงหัวฟูอ๋อ
ตุ๊กตุ๊กไป เซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ แต่ก่อนไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เราจะแวะพารากอนค่ะ เพื่อเติมพลังกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่พารากอนแล้วนะคะ มาเติมพลังก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปนะคะ วันนี้เรากินข้าวหน้าปลาไหล เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ากินข้าวหน้าปลาไหลร้านไหน แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ร้านที่กุ๊กมาชิมนะคะ คือร้านที่ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของสยามพารากอนนะคะ ซึ่งมีรีวิวเยอะมากในอินเทอร์เน็ตนะคะ กุ๊กก็เลยมาลองชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนที่เขารีวิวไว้เปล่านะ ถ้าใครเป็นสาวกข้าวหน้าปลาไหลเหมือนกันนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปแยกต่างหากได้นะคะ ตอนนี้ขอเติมพลังงานเพื่อจะไปถ่ายรูปก่อนนะ และแล้วเราก็มาถึงค่ะนี่นะคะ คือจุดมุ่งหมายเดียวของเรานะคะ ก็คือมาถ่ายรูปที่เซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้นะคะ เขาจัดต้น christmas อลังการมาก และแน่นอนค่ะ จัดสวยขนาดนี้นะคะ คนก็จะมาถ่ายรูปเยอะมาก เพื่อนๆนะคะ ต้องใช้เวลาในการต่อคิว แล้วก็หามุมที่ไม่ให้ติดคนอื่นนิดนึงนะคะ ถ้าใครมานะคะ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆหามุม ค่อยๆต่อคิวนะคะ ก็จะได้ภาพสวยๆน่ารักแบบนี้เลยค่ะ
เริ่ม
และวันนี้นะคะ กุ๊กลาไปกับเบื้องหลังนะคะ กว่าจะได้แต่ละคลิปออกมานะคะ ใครถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่ากุ๊กจะพาไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ